สวัสดีครับ พบกับผมช่อง บ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านป่าแดงนะครับอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ มาชมบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น หลังนี้นะครับผมรายละเอียดมีอะไร เดี๋ยวเราไปชมในข้างในกันเลยนะ บ้านนี้มีสามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องพระหนึ่งโถงหนึ่งครัว สองห้องน้ำนะครับถือว่าตอบโจทย์ กับ ครอบครัวที่ปานกลางไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ พาชมตั้งแต่ข้างในห้องโถงก่อนเลย ตัวนี้จะเป็น ฝ้าหลุมที่เราแถมให้เหมือนเดิมนะครับในแพ็กเกจเหมือนเดิม แล้วก็ ในส่วนของพวก ไฟต่างๆนี้จะเป็น แอล อี ดี ดาวไลท์อยู่ตรงมุมของฝ้าหลุม นะครับ เรามาชมตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้จะเป็น โคมที่เจ้าของบ้านหามาใส่นะครับเราก็ติดตั้งให้นะครับผมสวยงาม ลงตัวในโซนพักผ่อน นะฮะ เราไปชมห้องห้องนอนที่หนึ่งกันเลยเดี๋ยวก่อนเนาะ ครับเชิญเลยครับ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะครับขนาดขนาดความกว้างก็คือสี่เมตร สี่เมตรคูณ สามเมตรห้าสิบ นะครับก็ถือว่าเป็นห้อง เอ่อ พอดี นะครับ พอดีแล้วไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะใช่ไหม อ่า ส่วน บัวพื้นเราก็ใช้เป็น คอนวูดเหมือนเดิม เพื่อกันเลอะผนังแล้วก็กันสีร่อนในอนาคตนะฮะ ตูก็จะเป็น ยู พี วี ซี นะครับเหมือนเดิม ทนแดดทนน้ำนะฮะไม่บวม ไม่พองอันนี้ก็จะเป็นลูกบิดก้านโยกนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแข็งแรงนะครับ แล้วไฟก็เหมือนเดิมนะฮะ ถ้า เป็น เอฟ ซี กันจริงๆก็จะรู้ว่าไฟเราก็จะเป็น แอล อี ดี สาม สเต็ปนะสามสี ที่เราแถมให้นะครับฝ้าก็จะเป็นผ้าฉาบเรียบธรรมดาเนาะ ก็เรียบๆหรูๆนะ โอเค ส่วนนี้ก็เหมือนเดิม
เรียกว่าหน้าต่างอะไรนะ
บานกระทุ้งนะฮะบานกระทุ้ง
เรียกบานดันไม่ได้นะ
บานดันนะอ๋อ แล้วแต่เราจะเรียกนะ ถ้าภาษาชาวบ้านก็ บานดัน
บานดัน
อ่าโอเคแข็งแรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะกันการรั่วซึมของน้ำที่ ฝนน้ำฝนนะที่สาดเข้ามาเนาะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ นะครับแข็งแรง โอเคส่วนกระจกนี่ก็จะเป็น อบดำเอ่อเขียวใสห้ามิลแล้วก็มีเนียมอบดำมิลสองนะครับก็ถือว่ามาตรฐานเลยมอก นะครับผม
ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนเดิมเนาะว่า
เลือกได้เหมือนเดิมว่าจะเอาสีขาวหรือสีชาหรือสีดำนะฮะมันมีอยู่สามสีนะครับถ้าใครอยากได้แบบไหนก็ request เข้ามา
โอเคครับ
ครับ นี่ห้องนอนที่หนึ่งผ่านไป เรามาชมห้องนอนที่สองกันนะครับ ห้องนอนที่สองก็ ก็ เหมือนกันคล้ายๆกันเนาะ เหมือนกัน ออ ของของบ้านสไตล์ของผมเนี่ยมันจะไปคล้ายๆกันแล้วก็ อยู่ที่งบประมาณการสร้างด้วยแล้วก็ ราคา เกรดวัสดุนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทเนาะก็แล้วแต่วัสดุเราจะอัปเกรดเป็นยังไง มันมันก็เพิ่มมูลค่ามาไป
ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าด้วย
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูห้องน้ำก่อน
ห้องนี้ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย
มีมีห้องน้ำในตัวนะครับเดี๋ยว จะเป็นก่อกั้นนะฮะช่วงโซนแห้งเอ่อมันอาจจะไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะว่าห้องน้ำมันเล็กนะฮะ แต่เราก็พยายามที่จะจัดโซนแห้งโซนเปียกให้นะฮะ ก็ตามพื้นที่ถ้าห้องไหนมันเล็กเราอาจจะทำก่อกั้นให้ไม่ได้เนาะ แล้วอยู่ในแพ็กเกจก็เหมือนเดิม นี่ก็จะมี shower นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นบาน บานกระทุ้ง
อืม
อ่า
ระบายอากาศ
ระบายอากาศสมมุติว่าเราอยู่บ้านแล้วก็เปิดทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ถ้าผมไม่อยากได้ตัวนี้ผมอยากได้เป็นตัวดูดอากาศ
นะฮะ ตัวดูดอากาศก็ต้องใส่บนฝ้า
อ๋อ
อ่าหรือจะใส่ผนังก็ได้แล้วแต่แต่ว่ามันก็ต้องมีช่องแสงตัวนี้
อ๋ออันนี้คือต้องมีแน่นอน
เพื่อให้โอกาสโฟลเข้า
อ๋อ
อ่า เพราะเพราะไม่อย่างนั้นมันมันจะอับ ถูกไหม
อ่า
อ่า ตัวนี้ก็เป็น shower ที่เราแถมให้อยู่แล้วนะ shower ฝักบัวอาบน้ำเนาะ แล้วก็น้ำอุ่นนี้เจ้าของบ้านซื้อมาเองเราติดตั้งให้ฟรี
อ๋อติดตั้งให้ฟรีด้วย
นะ ส่วน สุขภัณฑ์เนาะ สุขภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นของกลัด เราเราบอกไปคลิปแรกแล้วก็จะเป็นสามยี่ห้อที่เราใช้ American Standard แล้วก็กลัดแล้วก็ของคอตโต้นะครับแล้วแต่
ตัวนี้
ที่เราจะจัดสรรมาให้
อ๋อลูกค้า request ได้ไหมจะเอาของคอตโต้อย่างเดียวอย่างเงี้ย
ได้ได้หมดครับเพราะว่าเราให้สามยี่ห้อเลือกเอาเลยเนาะ
อ๋อ
โอเค นี่ก็จะเป็นบานกระจกบานลูกฟักเนาะ ลบคมลบเหลี่ยมนะออกมาสวยงาม ก็ถือว่าลงตัวตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ่าง ตัวนี้
อ๋อ
อ่า ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างเวลาเราวางของวางอะไรอย่างเงี้ยมัน โดยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มันแบบแคบมากเราก็พยายามที่จะจัดสรรให้มัน แบบออกมาให้ได้นะเออ ก็ถือว่าเออโอเค ดูแล้วก็รวมๆแล้วก็ลงตัว โอเคครับเราไปห้องอื่นกัน ลูกบิดลูกบิดเลยนะลูกบิดเขาควาย
ลูกบิดเขาคุย
ห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนที่สามก็ จะเป็น ลายเดียวกันทั้งหมดนะกระเบื้องเนี่ยตัวนี้ลายห้องโถงห้องนอน
พื้นที่ห้องนี้
พื้นที่ห้องนี้ ตัวนี้จะแคบกว่าเขานิดนึงนะฮะเป็นสามเมตร สามเมตรคูณ สี่เมตร
อืม
นะครับก็ จะเล็กกว่าเขานิด ถ้าเปรียบเทียบกับเฉลี่ยกันแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไฟก็เหมือนเดิมนะฮะ ไฟก็เหมือนเดิมก็เป็น แอล อี ดี สามสีเหมือนกันเราให้ ห้องละห้องละโคมเนาะห้องละตัว นะครับ ส่วนปลั๊กไฟสวิตช์ไฟพวกนี้เราจะแถมให้อยู่แล้ว อยู่ทุกมุมห้องนะฮะ
โอเคครับ
แล้วก็จะเป็นบานเลื่อนเนาะบานเลื่อนนี้ก็ประโยชน์ใช้สอยอย่างอย่างที่เราบอกไป อี พี แรกนะ ก็เลื่อนซ้ายขวานะฮะรับ
ขอขอถามถามหน่อยครับพี่ศักดิ์เรื่อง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 ปลั๊กไฟเนี่ยฮะเราสามารถ
ครับ
ลูกค้าเนี่ยอยากได้ปลั๊กไฟเพิ่มตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเราลูกค้าก็ request เพิ่มได้ไหม
ได้ครับได้
ได้เนาะ
อ่าถ้ามันถ้ามันไม่เยอะเกินไปหรือว่าอันนี้เกินไปแล้วก็จะแถมให้นะครับ
อืม request ได้
ดูดูว่า
จะอยากไปเปลี่ยนจุดนี้จุดปลั๊กไฟตรงนี้ไปไว้ตรงนู้น
ได้ได้อันนี้ก็คืออ่าคุยกัน
อ๋อ อ่า
อ่ามาคุยกันนะครับก็จะเป็นประตูก็จะ เหมือนกันนะฮะทุกห้องประตูสวย
สวยอ่ะ
แล้วทนเป็นบาน ยู พี วี ซี นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมห้องพระกัน เนี่ยจะเป็นห้องพระ
อ๋อนี่ห้องห้องพักเลย
มาเลย นี่ห้องพระส่วนตัวเลยนะฮะนี่ใคร ที่ชอบไหว้พระหรือ มีอันนี้เราก็จะมีห้องพระตัวนี้ให้ใครอยากได้หรือไม่เอาก็บอกเราได้นะครับก็จะเป็นห้องพระ
ห้องพักตรงนี้นี่เหมาะสำหรับได้ทั้งห้องพักแล้วก็ห้องทำงานได้เลย
อ่าใช่ใช่จะเป็นออฟฟิศเล็กๆก็ได้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับจะทำห้องพระอย่างเดียวถูกไหม
เล็กๆอ่าเล็กๆใช่ใช่
เออตอบโจทย์คือว่าคุณจะใช้ประโยชน์อะไร
อ่า
อ่าได้หมดนะ ก็ถือว่า ลงตัวนะ
ลงตัว
ตัวนี้ห้องครัวนะฮะ
ครับ
ห้องครัวนี่นี่เป็นจุดเด่นของเขาเลยถูกไหม
อ่า
นี่จุดเด่นของเขาคือพวกบาน เนี่ย เคาน์เตอร์ปกติที่เราจะแถมเนี่ยมันมันมันจะมีแค่นี้มาถึงนี่ถูกไหม
ครับ
อันนี้เรา เอ่อเพิ่มเติมลูกค้าเขาบอกว่าอยากได้เต็มพื้นที่เราก็จัด จัดให้นะฮะ จัดตามความต้องการของลูกค้า
อ่าพี่ศักดิ์ถามเอาความรู้นิดหนึ่งครับก็คือ
ครับ
จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าครัวไทยหรือครัวฝรั่งครับ
อันนี้ครัวฝรั่ง
อันนี้ครัวฝรั่ง
ใช่ครัวไทยมันจะแบบครัวไทยจะไว้ข้างนอกสำหรับปิ้งย่างนะฮะอันนี้ครัวฝรั่ง
อ่า อ่า
บางบางบางลูกค้าก็จะเป็นติดตัวดูดควัน ตัวนี้
อ่า
ตัวฮูดนะเขาเรียกตัวฮูดฮูดดูดควัน
ครับ
ก็
เฟอร์เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นซื้อซื้อแยกมาติดเลยหรือยังไงฮะ
อันนี้คือ อันนี้คือบิ้วขึ้นมา
บิวขึ้นมาเลย
บิ้วขึ้นมาเลยก่อก่อแล้วแล้วก็ปูด้วย กระเบื้อง
อ๋อตัวนี้คือช่างศักดิ์ทำเองเลย
กระเบื้อง ใช่ตัวนี้เราเราปั้นขึ้นมาให้เลยบิ้วขึ้นมาให้นะครับก็จะเป็นปกติเนี่ยจะมีสองบานนะแต่ตัวนี้จะพิเศษว่ามันมีความโดดเด่นของเขาคือตัวนี้เขาจะห้าบาน
ครับ
ห้าใช่ไหม
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบานนี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดสวยงามมากเลย
ครับแล้วเอ่อตัวเนี้ย ตัวกำแพงด้านข้างนะฮะ
ครับ
เนี่ยฮะ ตรงเนี้ยครับ
อ๋อนี้เป็นกระเบื้องผนัง
อืม
ตัวนี้เนี่ยเพื่อความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยคือกันเลอะ เลอะอ่านี่ทำอาหารกับข้าวครัวฝรั่งมีกระเด็น
อ่า ทำความสะอาดง่ายไหมครับ
ทอด อ่าทำความสะอาดง่ายนะมันมันเป็นกระเบื้องแล้วก็เช็ดล้างได้
อ่า
ใช่ไหมฮะ
โอเค
แล้วก็มีโดดเด่นเลยคือตัวพัดลมนะแต่ช่างไฟเขาต่อไฟอยู่ก็เลย
อ๋อตัวนี้เป็นพัดลมนะผมเหมือนกัน
เป็นพัดลมอะเวลาเวลาเราเปิดนี่ฮะจะเป็นรีโมท
อย่างนี้
เวลาเวลาเราเปิดปุ๊บเราจะฟังเพลงบลูทูธอยู่ในนี้ได้นะฮะ
อ๋อ
เนี่ยเปิดเพลงทำกับข้าวมันก็จะขึ้น เสียงมันก็จะออกทางนี้เนาะ
อ๋อคือดีมากเลยนี่คือรีโมทที่พี่ศักดิ์ถือ
อืมใช่ ใช่ใช่เนี่ยมีรีโมทสั่งการเปิด
อ๋อ คล้ายๆเป็นเหมือนเอ่อ
เปิดปุ๊บแล้วก็จะจะมีจะมีลมอ่ะ
ตอนนี้บ้านเหมือนเอ่อแนว
จะมี อ่า
smart home เนาะ
ใช่ใช่ smart home
อ่า
คล้ายว่าเราเปิดปุ๊บแล้วก็มีพัดลมเป่า แล้วก็ มีไฟใช่ไหมมันจะมันจะอยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ
นี่ก็หลังบ้านนะครับก็ไม่มีอะไร
อ่าหลังบ้านมีประตูออกหลังบ้านนะครับทุกคน
เนาะ มีประตูออกหลังบ้านอนาคตจะเป็นครัวเป็นอะไรก็อยู่ที่เจ้าของบ้านนะครับ
ลูกค้าจะต่อเติมเนาะ
ใช่
อ๋อ
ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ จะเป็นห้องน้ำที่สองนะครับก็จะมีตัวชั้นวางสบู่
สวยนะ
อ่า
สวยนะ
อันนี้ชั้นวางสบู่แล้วก็จะมี shower เหมือนกันนะ shower แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเจ้าของบ้านเขาเอามาให้ นะ ก็ สุขภัณฑ์ก็เหมือนกันกับห้องแรกนะครับจะเป็นกระหลัดเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ อืม
นะครับก็จะยกชุดของมันมาเลยนะ บางทีเอ๊ะทำไมช่างศักดิ์เปลี่ยนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้สามยี่ห้ออ่ะบางทีตัวนี้จะเป็นโปรแถมอ่างอย่างเงี้ยนะฮะผมผมก็จะจัดมาให้แล้วก็ผมจะเน้นชุดชุดโปรมาให้นะครับ
ดูดูที่ความเหมาะสมแล้วก็ราคาของที่ลูกค้าต้องการ
อ่า ใช่ใช่ครับส่วนประตูนี้ก็จะเป็นประตู ยู พี วี ซี อ่าแข็งแรงนะ
ตัวนี้ไม่มีพองไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าเป็น
ไม่ไม่มีเป็น พี วี ซี
<laughs> อ๋อเป็น พี วี ซี
ครับส่วนตู้คอน sumer เนี่ยก็เราก็แถมอยู่แล้วนะฮะ เป็นตู้แปดช่องนะครับแล้วก็จะมีพวกแอร์พวกน้ำอุ่นพวกไฟในบ้านนะฮะมีกันดูดให้เรียบร้อยนะฮะยี่ห้อ
นี่เป็น
อี ซี โอ
เป็นตู้ไฟก็คือ control
นะครับยี่ห้อไปดูเองนะฮะนี่นี่ไม่ได้โปรโมทให้เขานะ <laughs> เลือกแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับโอเคครับ
นะครับ
เราก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
แต่ชอบนี่มากเลยครับพี่ศักดิ์
มันก็ ไหนครับ
ไอตัวเอ่อเนี่ยครับโคมไฟตัวนี้
อ๋อโคมไฟตัวนี้เนี่ย เราสามารถแบบบอกบอกกันได้ว่าเราจะเอา
อ๋อ
มาเพิ่มเติมตรงนี้ตรงนี้เราจะได้วางสายไว้ให้นะครับ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเราคือต้องบอกเราก่อน ว่าตรงนี้จะมีโคมไฟนะพี่ขอเพิ่มหนึ่งดวงเราจะได้เดินสายมาทิ้งไว้ให้นะฮะ ก็ถือว่า ต้องมาคุยกันเนาะ
ตัวนี้ลูกค้า request เองใช่ไหม
request เองครับซื้อมาเองแล้วก็ติดตั้งให้ฟรี
อ๋อ
ครับ
โอเค
ก็รวมๆก็มีเสน่ห์ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปชมเสาหน้าบ้านนะครับที่มี เขาเรียกว่าเป็น ลวดลายเนาะออกไปชมทางนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น เสาโชว์นะครับปูกระเบื้องสี่ด้านนะครับระหว่างบัวตัวนี้จะเป็น กระเบื้องลายหินกาบเนาะ ก็จะเป็นหลายๆ อี พี ก็น่าจะเคยเห็น เนาะ ตัวนี้ก็คุณสมบัติคือตกแต่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกตกแต่งให้มันสวย
สวยแล้วคงทนไหมครับคงทนไหม
ทนทนครับ
อ่า
ทนกว่าไอตัวที่จะเป็น เขาเรียกหินทรายที่มาต่อต่อต่อกันนะพวกนั้นมันจะชอบเป็นตะไคร่น้ำเนาะแต่ตัวนี้ก็คือจบเลยอยู่ได้นาน
อ๋อ
หลายปีนะครับส่วนไฟก็หัวเสาก็ แสงสว่างหน้าเสานะครับ ส่วนราวเหล็กก็
ตัวตัวไฟนี่ request ได้เหมือนเหมือนเดิมเนาะ
ได้เหมือนเดิมจะเอาแบบ
เราอยากแบบอื่นก็ได้
รูปทรงไหนเนาะแต่เราแถมอยู่แล้ว ใช่ไหมอยู่ในงบถ้าเกินงบก็ เพิ่มเติมมา
เพิ่มเติม
โอเคอันนี้ก็จะเป็นราวเหล็กนะเหล็กเป็นเหล็กดำทาสี
สนิมขึ้นไหมครับ
อันนี้ก็ขึ้นแน่นอนครับ <laughs> ถ้าไปทาสี <laughs> แต่อันนี้มันก็อีกนานนะครับ เพราะว่าเราเก็บสีด้วยพวกสีกันน้ำสีน้ำมันกันสนิมเนาะ ก็เป็นของแถม
ถ้าไม่อยากได้ราวเหล็กอะครับอยากได้เป็นราวสแตนเลส
ในแพ็กเกจ ราวสเตนเลสก็เพิ่มเติมเอา เราจะหักส่วนต่างตัวนี้ออกไปให้นะครับ ให้คืนให้ลูกค้า อ่าสมมุติว่ากี่พันกี่อะไรก็ คืนส่วนต่างไปให้ แล้วก็ให้ลูกค้ามาติดเองนะครับ
โอเค
โอเค สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จาก ในคลิปของเรานะครับผมคนที่กำลังหาไอเดียการสร้างบ้าน แล้วก็ กำลังมองหาช่างเนาะ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าตารางเมตรนะครับ แล้วก็งบการสร้างหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับผม ถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วใครสนใจที่จะสร้างบ้านก็ เดี๋ยวผมจะปัก หมุดไว้ด้านล่างนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะแล้วก็ส่วน ลูกค้าทุกท่านที่สนใจให้ชัยศักดิ์ไปสร้างนะครับ ก็ โทรมาได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ ก็ฝาก ติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ